สตาร์กูไม่ตายหรอกเอา เอ็ม สิบหก ไปแดกสตาร์เฮ้ยมึงหันไปยิงสตาร์หันยิงสตาร์ดิเออ
Oh! Oh my god!
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสภาพอากาศทุกวันนี้คือ โอ้ยหนาวเหน็บมากๆ แล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับผมก็จะ re-rank ของเกม ROV แล้วนะฮะ ก็หลายคนขอมาว่าพี่พี่เมียน Airi นะครับผม พี่เล่น Airi patch ใหม่ให้ดูหน่อยนะครับผมโอเคผมเล่นแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ กดไลค์รอกันได้เลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไว้ให้ด้วยก็ดีนะครับผม และที่สำคัญก่อนจะไปเข้าคลิปนะฮะ คลิปนี้ขอ หนึ่งพัน ไลค์กันอีกนะฮะ ถึงหรือเปล่าถ้าถึงนี่ เหมือนเดิมเลย ใครกดนี่ขอให้หล่อ ขอให้สวย ขอให้รวย ขอให้เท่ ขอให้มีตังเปสาว ขอให้มีตังเปหนุ่ม โอเคในเกมนี้นะครับผม เรียกได้ว่าผมได้กลับมาเล่นตัว main สมัยดึกดำบรรพ์ของผมเลยนะฮะ Tel'annas นะครับผม <laughs> Tel'annas คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็น main เทลนะท่านผู้ชมถ้าหลายๆคนยังไม่รู้นะฮะ คือโอ้โหหลายซีซั่นมากประมาณ ถ้าให้ย้อนไปดูในประวัติ list การลง rank นะฮะ ผมเล่น Tel'annas ที่ผมเป็น main อยู่ก็อยู่ประมาณช่วงซีซั่นห้าซีซั่นหกซีซั่นสี่ซีซั่นห้าซีซั่นหกที่เทลมันเข้าใหม่ๆอ่ะท่านผู้ชมเออคือเล่นบ่อยมากจนโลตันนะฮะแต่ทุกวันนี้แทบไม่ได้จับเลยนะครับผมเรียกได้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจับเทลในรอบปี นะฮะรวมปีก่อนเลยคือปีก่อนก็แทบไม่ได้ทำเทลเลย <laughs> แล้วก็ปีใหม่วันนี้ก็นี่ฮะเพิ่งได้ทำ โอเควันนี้ผมจะเล่นเป็นสาย เอ็ม สิบหก นะท่านผู้ชมนี่ คือถุงมืออิฟฟิคลอนะฮะเอามาแทนสลิสติงแล้วก็เอ่อ เอามูลามาไว้ชิ้นที่สามนะครับผม ชิ้นที่สี่เป็นธนูเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนตามสถานการณ์แล้วกันดูดูเกมก่อนนะฮะท่านผู้ชมถ้าฝั่งตรงข้ามแบบว่าไม่ได้โถมเรามากเราก็ออกดาบแดงไปยิงแม่งเลยนะฮะ <laughs> ง่ายๆ นะครับโอเคโอเคโอเคมีหน้ามีหน้า Hayate Hayate ไม่เทรดกลางแฮะงั้นเรารีบขึ้นไปเลยฮะ ลากบูก่อนนิดนึง มันจะสอยเราเนี่ยมันแอบมันแอบนั่นไง <laughs> ห้อยห้อยไปโดน <laughs> มุมมันต้องดีกว่านี้พ่อหนุ่มเอ๋ยเขาน่าจะแอบในพุ่มนะฮะนี่ไงนี่ไงโอ้ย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  นี่ ยังเป็นตัวที่ดีนะครับผมเพราะว่าเทลก็ยังเป็นตัว เอ่อผมผมใช้คำว่าตัวเดียวเลยในเกมที่สามารถติดคีเอ้ยไม่ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ตัวเดียว อุ้ยมันโอ้โหแย่งนกได้ ตึ๊บตึ๊บ นะครับที่สามารถติดคลิเวทได้แล้วก็คลิกกายภาพได้ในเวลาเดียวกันนะฮะอีกตัวก็จะเป็นอเลนนะครับผมผมลืมอเลนไปขอโทษด้วยนะ ผมลืมอาเรียนไปแล้วก็ทอนนะโอ้โห ให้พูดหน่อยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหัวแดงนี่โอ้ย อู้มันมายังไงต้องหนีแล้วแกล็ก โอ้โหมาโคตรไวซิวเพื่อนเราก็มาฮะเพื่อนเราก็มายิงอยู่โอ้โหมีหน้าก็มาไม่ใช่มีหน้า อ่ามันชื่ออะไรวะลืมไฟก่อนไฟก่อน ไฟก่อนตอนนี้ไฟก่อนตอนนี้โอ้โหมาจากล่างขึ้นบนเลยอ่ะ ยีน่าครับผมยีน่าเออ จำชื่อฮะช่วงนี้สมองล้วนๆนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ย กลับบ้านเถิดนาท้องนายังคอยผมเคยเก็บ ROV ไปฝันนะเว้ยท่านผู้ชมเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะฮะแล้วก็ในฝันเนี่ยอ่าท่านผู้ชม ว้าวมึงแม่นยังวะแก๊กโอ้โหโอ้โห โอ้โหตาย <laughs> ไม่ได้เล่าความฝันกูเลยระวัง ระวัง ขอบคุณแก๊กมากๆเลยฮะช็อตนี้นะครับคือในความฝันนะผม เอ่อผมฝันว่าเกม ROV อ่ะมันสามารถยิง skill ใส่กำแพงแล้วกำแพงระเบิดได้เลยท่านผู้ชมเนี่ยพวกกำแพงพวกเนี้ยนะฮะ เรายิง skill แบบไปอยู่ไปอย่างเงี้ยแล้วกำแพงแตกตุ้มเนี่ย <laughs> คือเล่นเล่นเล่นหนักจนเก็บไปฝันนั่น ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยมันมาไงวะเนี่ยเดี๋ยว กูต้องหนีแล้ว อติ วิ่งแล้วโอ้ มึงปาแม่นอีกเพื่อนฝากแก้แค้นด้วยน้องๆก็จะด่าว่าพี่มึงมัวแต่พูดมึงไม่ดูแมป <laughs> เฮ้ยผมไม่เห็นจริงนะเมื่อกี้มันมายังไงวะ โอ้โห โคตรเนียนฮะโอเคไปกันต่อ สายนี้เราจะ work หรือเปล่า รู้สึกว่า mage เราจะอยู่บนอยู่เลยให้เพื่อนงั้นกูเคลียร์กลางให้เพื่อนเคลียร์บนไปเลยเคลียร์บนไปเลยสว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 ย นะครับมันตุยมังกรอยู่ฮะ คิวเลนเข้าแล้วเหรอ ลาดได้ปะ เราระยะไกลเราระยะไกล เอาให้ได้สวยโอ้โหสวยมาก สวยมากปึ๊บปึ๊บ ulti พร้อม มึงตายซิวยิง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 อือหือ เอ็ม สิบหก ยัง ไม่มาทำไม skill ไม่ออกออกดิเออ เอายังไงยังไงยังไงต่อละเออยังไงต่อละเออ โอเคครับผมแพทนี้ ก็ยังโอเคนะเทลอุ้ยดึงมาได้ ไม่มี ulti สวนอะ แต่ยิงธรรมดานี่ครับ <laughs> ธนูไวเบเนียมในปกติชีวิตจริงของคนเราเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมบอกเลยว่าธนูไม่มีทางยิงเสาแตกได้นะฮะ <laughs> ถึงแม้ว่าธนูนั้นจะแข็งแกร่งเพียงใดใช้เหล็กยี่ห้ออะไรยิงใส่เสาเนี่ยรับรองว่าหัวทู่แน่นอนฮะ ท่านผู้ชมเออโอเคแต่เราต้องถอยก่อนฮะ <laughs> แต่ในเกมนี้มันไม่ใช่เอามาจากวากันดาครับผมน่าจาก อุ้ยแบ็คแพนเทอร์ ที่ ปกครองโดย ราชาทีชาร่าโอ้แม่นปะล่ะแม่นปะล่ะแม่นปะล่ะ ulti ลงหัวเพื่อนสวยอีกแล้วสวยอีกแล้วซิวซิวซิวอุ้ย โอ้มีแต่ตัวจะตาย skill หนึ่งยังไม่มาฮะ ยีน่ามันตีบนแล้วอ่ะบอกสลับเพื่อน Riktor ทำไมนายไปบน แตกโอ้โหเสียบนฟรี ไม่ ไม่ cool เลย Riktor ไม่ cool เลยช็อตนี้นายไปบนดิ Riktor โอ้โหมายืนดักอะไรอยู่ <laughs> มายืนดักอะไรอยู่ตรงนี้ไม่มีใครให้ดักหรอกเขากลับบ้านหมดแล้ว ยีหน้ามา ให้ฆ่าไม่ตาย โอเค ดาบคลิมาครับผมดาบคลิเสร็จเราก็จะขึ้นเป็น เอ็ม สิบหก ของเรานะฮะตามคอนเซปต์ปกคลิปนะครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะทำปกคลิปเอ่อ เอ็ม สิบหก ที่เลย วิเกือบ เอ้ยเอา ulti ไปแดกหน่อยเป็นไง เอาจริงตัวเรามัน combo กับแก๊กได้ดีมากนะแก๊กดึงมาแล้วเรา ulti เสียบสวนเลยนะฮะท่านผู้ชม นะฮะ แต่มันจะไอไอนี่มันจะโอ้โหเว้ยเดี๋ยวดีนะดีนะดีนะเออกูเข้าใจมึงเพื่อนตอนนี้เอา Hayate Hayate ลำด้วย Hayate ทำไมมาลำแบบนี้ทำไมมาลำแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ดึงอะไรเมื่อกี้มีหน้ามัน flick มาใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วเขากด skill แบบไม่ได้เล็งแน่เลยเห็นไหมมันหันไปหา creep อะ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละมันเป็นระบบที่ผม บ่นทุกคลิปนะครับ คือ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ถ้ามีหน้าเกี่ยวผมได้นี่ผมตายเลยนะ <laughs> เขาน่าจะ flick มาแล้วแบบเราอยู่ในระยะเกี่ยวด้วยแต่ว่ากดเกี่ยวแล้วมันหันไปหา creep อะ มันไม่ลงหัวฮีโร่อะ โอ้โหผมว่ามีหน้าตอนนี้หัวร้อนละเชื่อไหม <laughs> ผมเคยเป็นตอนเล่นพวกอ่าโอ้โหหลายตัวเลยพวกเซฟิต Ryoma อะไรก็เป็นนะอุ้ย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  อ้าวทีทีอย่างนี้ถึง โอ้โหนึกว่าจะไม่ถึง ไม่ ไม่ไม่นะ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 แก๊กมาแล้วดึงมันมาเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันฆ่า ฆ่ามันสวยสวยเอาสวยเมื่อกี้ผมมี flicker นะเว้ยแต่ว่า ผมคิดว่าเขาจะดึงไม่ไม่ถึงอ่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาไม่มี flicker เขาเสีย flicker ไปตอนที่ flick มาจะดึงเราแต่เราแต่มันไปดึง creep อะ ผมคิดอยู่แล้วว่าเขาไม่ flick มาดึงแน่นอนแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะไม่ดึงถึงนะฮะ โอ้โหแต่มันถึง <laughs> โอ้เสียหมาเลยครับช็อตนี้ โอ้โหตายไปสองตัว นะครับตัวที่สองตายอย่างงงเลย คือผมงงมากจริงเมื่อกี้ต่อไปต่อไปต่อไป Hayate ดึงอ้าวแม่นแม่นจัดแม่นจัดนี่ ป้อมเหลือสองร้อยแตกครับผมอย่างรวดเร็วบินสีซาต้า โอเค เทลก็ ยังเป็นตัวที่ขาตายนะครับผมคล้ายๆ Yorn เลยนะฮะแต่ว่าผมว่ามันดีกว่า Yorn เว้ยเวลาเอามาเจอมีน่าท่านผู้ชม คือมีน่า passive ทุกวันนี้มันเฮ้ย เพื่อนใส่กันแล้วผมต้องออกมูลามาก่อนยิงมีน่า มาแล้วครับมาแล้วครับ คือมีน่า passive มันยิ่งโดนตีอ่า stack มันยิ่งเต็มไวใช่ไหมแต่เทลนี่มันไม่ได้ตีรัวขนาดนั้นนะ ฮึบหนึ่งสองสามสี่ มาแล้วพลังแห่ง เอ็ม สิบหก ครับผม รอดูการตีป้อมได้เลย รอดูได้เลยนี่ตี creep แม่งโคตรไว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด <laughs> เจ็ดนัดได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่เจ็ดนัดได้อยู่ โลแก๊กดึงแม่นๆ ดึงมาโดนไหมเราหืมกันตีรอเลยนะ <laughs> ไปเคลียร์เลนก่อนไหมเพื่อน โอ้โห creep เราตกต่ำมาก creep ยังไม่ดันเลยฮะ เฮ้ยเพื่อนจะ fight เหรอ อย่าพึ่งนะ ตึบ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 เนี่ย มันจะแรงมันมันไม่ใช่มันจะแรงสิ มันจะเร็วขึ้นในช่วงนัดที่สามนะฮะ ตึบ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  <laughs> โคตรมันไว้ ไว้ไปแล้วโอ้โห บอกเลยว่าช็อตนี้ที่เพื่อนเราใจหายว่าโอ้ชิบหายแล้วเทลกูโดนซิลล้วงแต่ไม่เป็นไรฮะเราหนีได้ฮะ นี่ด้วยความ เอ็ม สิบหก ของเรา บอกเลยว่ายืนยิงใน fight นี่ ผมน่าจะมันเลยว่ะเรียกได้ว่าเป็นของที่มันที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วฮะอิฟิกคอกับเทลอนัท <laughs> มาทำให้ skill หนึ่งเราแบบยิงได้เยอะกว่าปกติอะท่านผู้ชม ดึงไม่โดน โอเค ลัดสวย ตายซิล bye bye อุ๊ยอุ๊ยดูดงาม ulti ตอนเสร็จตาย ฮึบระวังล้วง ยิงอยู่อุ้ยโอ้ยดึงใครไม่ดึงมันมันอันได้อยู่ มันจะบิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหดึงมีหน้ามากด <laughs> มีหน้ากด ulti ใส่เรา <laughs> เกือบไปแล้วไหมล่ะ ยิงตับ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 อืเจ็ดนัดนะท่านผู้ชมเจ็ดนัด เจ็ดนัดมันบินโอ้ shit โอ้เชียส อุ้ยทำไมมันไม่เข้าเราเลยวะโอ้ยดีโอ้ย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 ตาย ตายแล้ว ฝาก โอ้โห Riktor ฝากด้วย เอามันหายโอ้โหเมื่อกี้รู้สึกว่าเป้าเรามันจะไปล็อกเอ่อ มันจะไปล็อกใส่ซาต้านะแล้วเราก็ยิงซาต้าตายฮะ โอเคผมเอ่อเอาเป็นดาบแดงแล้วกันนะฮะแรงๆไปเลยแรงๆเลย คือแบบจึ๊กๆสองนัดซาต้าตายฮะ <laughs> ตัดคลิป พึบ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 ได้แล้ว Hayate เจ้าเนี่ยดาวกระจายรัวใช่ไหมเคยเจอธนูรัวไหม Hayate <laughs> ดาวกระจายรัวได้แต่ธนูรัวนี่มันแปลกมันฟังดูแปลกๆนะฮะในชีวิตจริงเอ้า เฮ้ยทำไมเช็คได้ อ่ะอีกรอบอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเช็คได้เช็คได้ท่านผู้ชม เอ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคิวเรนกูงงช็อตนี้มากทำไม skill สองมันเช็คมีหน้าได้วะ เฮ้ยปกติ ปกติมันเอ่อพุ่มพุ่มแม่น้ำอ่ะท่านผู้ชมมันเช็คไม่ได้นะเว้ย เรายิง skill สองเข้าไปตอนเรายืนเอ่อป้อมแรกยังไม่แตกอ่ะ แต่เพื่อนใส่กันละ โอ้โอเคซิลตายโอ้ผมงงมากท่านผู้ชมทำไมมันเช็คได้วะ <laughs> หรือมันเป็นแค่บางพุ่มโอ้ฟิกใส่ ออกโอเคต้องรักษาระยะห่างสตาร์กูไม่ตายหรอกเอา เอ็ม สิบหก ไปแดกสตาร์เฮ้ยมึงหันไปยิงสตาร์หันยิงสตาร์ดิเออ หูยหันไปยิง Hayate สองสามนัดสตาร์เกือบฆ่าเรา โอเคโอเคโอ้ย จี จี ครับผมจบแล้วฮะ หันมายิง Hayate เอ็ม สิบหก เราหันมายิง Hayate เฉยนะครับโอเคก็ถือว่าดีนะแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้อยากให้มันยิง Hayate นะผมอยากให้มันยิงซาต้าเพราะซาต้ามันจะฆ่าเรา สิวมันไอติอ้าวลงกูซะงั้นเออฆ่ามันหน่อยฆ่ามันหน่อยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันฆ่าผมนี่แน่ตายครับผมจบเกมฮะแตกเปล่าวะเนี่ยมีแต่ตัวแท้งโอ้ยเอาให้แตกนะเอาให้เอาให้แตกนะมังกรถุยอยู่หน้าแตกเออ จี จี well play ครับผมเรียบร้อยสวยงามอลามช่องจริงๆช็อตนี้ <laughs> โอเคห้าสิบเอ็ดดาวนะครับผมโอเคอีกเอ่ออีกสองวันรีนะครับอีกสองวันรีแรงแล้วนะฮะท่านผู้ชมอยู่กี่ดาวแล้วนะครับผมซึ่งตัวผมก็ประมาณนี้แหละ <laughs> แต่ละซีซั่นนี้ผมไปสูงสุดก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ดาวนี่แหละด้วยความที่ผมไม่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะท่านผู้ชมอันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะฮะเออชีวิตเราเนี่ยคือต้องทำอย่างอื่นบ้างนะฮะพอแบบเข้ามาอัดคลิปแล้วเจอคลิปสวยๆเนี่ยก็ผมผมก็หยุดเลยแล้วก็เอาเวลาไปตัดคลิปไปอะไรนะฮะโอเค damage เยอะที่สุดในทีมนะฮะแต่ไม่ได้ M นะครับผมได้อันดับสามมานะฮะไม่ได้ M โอเค thank you ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าอยากให้นำตัวอะไรนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะบอกว่าพี่ทำ Airi หน่อยแผ่นใหม่จะมาแล้วโอเคผมทำแน่นอนนะฮะแล้วผมคิดว่ามันน่าจะโดนแบนด้วย Airi นะ <laughs> เลยขอสาธุขอให้มันโดนแบนเลยโอเคสำหรับวันนี้ thank you ไปละ